ก็คือเป็นกลุ่มเรื่องสุขภาพก่อนเลยนะครับเพราะที่บ้านผมเนี่ยก็จะมีคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเพราะคุณแม่ผมก็อายุมากแล้วนะครับมีปัญหาเรื่องหัวใจเอ่ยคอเลสเตอรอลเอ่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาศึกษาดูนะครับว่าสามอันดับโรคร้ายแรงนะครับปัจจุบันบนโลกใบนี้นะครับเขาบอกว่าอันดับแรกเลยนะครับโรคหัวใจกับโรคมะเร็งเนี่ยนะครับตอนนี้มาสูสีกันเลยนะครับนะครับ แข่งกันเป็นที่หนึ่งพูดง่ายๆนะครับบางปีนะครับคนที่เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจก็เยอะมากบางปีนะครับคนที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งก็เยอะมากนะครับแล้วไหนจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงและหลอดเลือดในสมองอีกนะครับนี่คือสามอันดับโรคร้ายแรงที่ทำให้ประชากรในเมืองไทยเสียชีวิตเยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับ โรคต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่า เป็นโรคที่ไม่ได้เกิดจากการติดต่อนะครับแต่เป็นโรคที่เกิดจากร่างกายเราเสื่อมเนี่ยดูสิครับโรคอะไรบ้างครับเบาหวานภูมิแพ้หัวใจความดันเกาต์ไตตับนะครับกระดูกเสื่อมนะครับโรคติดริดสีดวงทวารนะครับไซนัสโรคพวกนี้ติดต่อกันไหมครับ ผมเป็นเบาหวานนะครับทุกท่านมากินน้ำแก้วต่อจากที่ผมทานเนี่ยติดต่อจากผมไหมไม่ติดนะครับผมเป็นริดสีดวงนั่งเก้าอี้ตัวเนี้ยพี่นั่งต่อจากผมติดไหมครับไม่ติดแต่ผมไม่ได้เป็นนะครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับนะครับไม่ได้เป็นนะครับเพราะฉะนั้นครับโรคพวกนี้นะครับไม่ได้เกิดจากการติดต่อแต่เกิดจากอวัยวะในร่างกายมันเสื่อมนะครับตามสภาวะนะครับตามอายุขัยของเรานะครับเพราะฉะนั้นครับสาเหตุต่างๆของโรคนะครับของโรคต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับส่วนใหญ่เขาบอกว่าเกิดจากไขมันนะครับที่เข้าไปสะสมอยู่ในหลอดเลือดโดยที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับเหมือนสายยางเนี่ยนะครับเวลาเราปล่อยไว้นานๆมันก็ตกตะกอนถูกต้องไหมครับ หลอดเลือดของเราก็เหมือนกันนะครับอาหารที่เรากินไปในแต่ละมื้อนะครับมันก็เข้าไปสะสมและอุดตันโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับบางคนเป็นโรคหัวใจตอนอายุสามสิบเคยเจอไหมอายุยี่สิบห้าต้องไปผ่าตัดหัวใจแล้วก็มีนะครับเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับก็เกิดการอุดตันในหลอดเลือดนะครับหรือแม้กระทั่งคนเป็นมะเร็งนะน่ากลัวไหมครับเนี่ยเห็นภาพนี้ดูนะเนี่ยมะเร็งเต้านมนะครับ ผู้หญิงบอกบางคนโอ้โหพี่หนูว่าจะไปเสริมนมมาดีนะครับทำเป็นมะเร็งดีกว่านะ <laughs> ไม่ต้องเป็นนะครับน่ากลัวนะครับอันนี้เดี๋ยวเป็นนานๆเดี๋ยวต้องตัดทิ้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับโรคต่างๆพวกนี้ผมบอกเลยว่าอย่างมะเร็งเนี่ยนะครับผมเองก็มี